สวัสดีครับ พระหมายเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสำหรับงานประกวดสู่มาตรฐานสากลครับ พระนะมีลักษณะขาวนะครับตรงนี้เป็นสุโขทัยกำแพงเพชรเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่ใบหน้าเสี้ยมนะครับแล้วก็เกศทะลุซุ้มแบบผ้าซุ้มซุ้มจะไม่สมมาตรนะครับลักษณะกรอบกระจกสัดส่วนโกลเด้นเรโจตกมาลึกมากนะครับตรงนี้นะครับฐานเขียงนะครับอันนี้เกือบจะสอบตรงมีร่องด่างน้ำตื้นๆตรงนี้บริเวณนี้เชิดขึ้นเฉียงลงนะครับแข้งสันชัดเจนครับองค์พระเป็นลักษณะนะครับเป็นพระลักษณะแบบเก่าเก็บนะครับมีการแตกลานนะครับทั่วทั้งองค์เลยนะครับแล้วก็แข้งสันนะครับชัดเจนด้านข้างและรอยปริแยกนะครับเป็นธรรมชาตินะครับส่วนหลังเลยเนี่ยก็มีลักษณะบริเวณนี้นุ่มนะครับนุ่มมีรอยปูไต่เล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระที่เก็บดีใช้ไปเรื่อยๆนะครับพระจะค่อยๆหนึกนะครับและจะค่อยๆเบลอแล้วเนื้อเนี่ยจะออกขาวพระนะครับมีลักษณะหนึกแกร่งนะครับแต่ว่าบริเวณนี้ค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็แตกลายเนี่ยทั้งองค์นะครับเนี่ยบริเวณนี้แต่ลักษณะการแตกเกิดจากการหดนะครับอันนี้ไม่ได้มาจากการทอดแน่นอนนะเพราะว่าพระเนี่ยเนื้อนุ่มมากนะครับเป็นแกร่งนุ่มแกร่งเลยนะครับแล้วนี้ร่องสังคตินะครับแต่ลายเนี่ยเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นเนื้อแตกลายนะครับแต่ว่าผิวเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดเป็นผิวแบบสังคโลกออกเป็นขาวน้ำนมนะครับนี่นะครับแต่ว่าลักษณะเนี่ยก็เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับผ้าเนื้อขาวส่วนใหญ่มวลสารจะละเอียดนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชรนั้นเล็กมากนะครับถือว่าเป็นเนื้อสวยในอดีตเนี่ยนะครับพระธรรมถาวรก็พูดถึงเนื้อนี้นะครับแล้วพิมพ์นี้ในบางพิมพ์เนี่ยสอบตรงมาแล้วจะมีลักษณะของการเป็นเส้นที่เชื่อมลงมาจากฐานเคียงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มีบางพิมพ์ที่เป็นลักษณะนี้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันหมดนะครับเป็นลักษณะของวาระต่างๆของช่างแกะนะครับซึ่งเราเห็นได้ว่าทั้งซุ้มทั้งอะไรเนี่ยนะครับมีสภาพการหดเหี่ยวระดับหนึ่งแล้วก็มีความสวยอีกแบบครับ